สำหรับคำสั่งต่อไปนะครับ คือคำสั่งที่อยู่ในกลุ่ม Surf การสร้าง Surface คำสั่ง Revolve คำสั่งคำสั่ง Revolve เนี่ยก็จะใช้ Profile กับ Revolution Axis หรือแกนหมุนนะครับ พอเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง เราก็สามารถที่จะไปสร้างได้โดยการเริ่มต้น สเก็ตที่ x y plane ปึ๊บ เราก็ลองวาด โปรไฟล์ขึ้นมาสักอันหนึ่ง สมมติเป็นโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างแกนหมุนได้เลยนะครับ แกนหมุนก็คือ axis เราสามารถกำหนด constraint ระหว่างชิ้นงานกับกับแกนได้ พอได้สองสิ่งนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ exit workbench ออกไปปึ๊บคลิกที่พื้น คือตัวแกนหมุนเนี่ย เวลาเรา exit workbench มามันจะไม่ไม่เห็น แต่ว่าจริงๆแล้วยังติดอยู่ในสเก็ตหนึ่ง จากนั้นเราก็เข้าคำสั่ง revolve นะฮะพอเราเลือก profile ปั๊บเนี่ย มันจะขึ้น revolution axis ว่าเป็น sketch axis ก็คือตัวที่เราสเก็ตมานั่นแหละ หมุนรอบเห็นไหมจะเห็นตัวเลข สี่สิบ ที่เรากำหนดไว้ว่าห่างแกนเท่าไหร่ ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นกดโอเคปุ๊บ เรา hide เส้นนี้ได้ อย่างที่บอกฮะ ในกรณีที่เราทำชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราสามารถที่จะ extrude ขอบต่างๆได้ พวกนี้ฮะ สามารถ extrude ขอบพวกนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นลอง extrude นะครับ อย่างเช่นขอบนี้ ขอบนี้ ถ้าเราอยากให้มันยืดออกมา เราก็เลือกระนาบที่ตั้งฉากกับการยืดคือ แซด เอ็กซ์ นะฮะ ก็สามารถที่จะยืดออกมาได้ กดโอเค อันนี้ก็คือคำสั่ง revolve นะครับ